อ่าสวัสดีครับเชฟ Burpeez Boy มาแล้วนะครับ วันนี้ที่ผมจะทำนะครับเป็นครั้งแรกเลยฮะคือเมนูชื่อว่า GoEggplantz ครับผม สิ่งที่ต้องใช้นะครับ อย่างแรกคือ มะเขือหรือว่า eggplant ผมใช้ทั้งหมด หก อันเพราะมันเล็กฮะหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ต้องใช้อีกก็คือผมใช้นี่สเต็กเอ่อสเต็ก seasoning นะครับ ผมใช้ของ Grillmate แล้วก็ผมใช้ olive oil นะครับ ผมใช้ของ Tragata นะครับ Extra Virgin Olive Oil โอเค มาถึงเรื่องของอุปกรณ์นะ สิ่งที่ต้องใช้คือมีด ผมใช้มีด มีช้อน มีตัวถูเนี่ยฮะ มีตัวสำหรับคนนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย Air Fry ของเรานะครับผม อันนี้ตัวดี แล้วก็มีถาดด้วยต้องมีถาดหั่นนะโอเค get ready set and go ใส่มาแล้วนะครับผม นี่อยู่ในนี้เรียบร้อย แล้วผม air fry time ปึ๊บปิดเข้าไป อันนี้ผมแบบปรับไม่ได้นะฮะอุณหภูมิ ผมก็เลยจะทำเป็นทั้งหมด ยี่สิบ นาทีครับ โอเค แล้วก็รอ ยี่สิบ นาที แล้วก็จะได้กินกันครับ yes โอเคครับผม ผ่านไปแล้วนะฮะ ที่ผมเช็คเมื่อกี้เรียบร้อยนี่ผมเปิดมาแล้ว ลองดูว่าเป็นไง อุ้ย นิ่มครับผม นิ่มมาก โอเค เดี๋ยวผมจะออกมานะ อืม ค่อนข้างเนื้อดีครับ good good look good better ดูสิครับ วู้ ตื่นเต้นมากตอนนี้ <laughs> exciting.